นิทานเรื่องหัวขโมยเจอหนุ่มหัวใส นานมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่ง กำลังว่ายน้ำเล่นในคลอง และในขณะที่เขากำลังดำน้ำเล่นอยู่นั้น ก็มีหัวขโมยคนหนึ่ง แอบมาขโมยเสื้อผ้าที่เขาถอดไว้ริมคลองไป เมื่อชายหนุ่มขึ้นจากน้ำ ก็ไม่พบเสื้อผ้าของตน ทำให้เขารู้สึกแค้นใจเป็นอย่างมาก และต้องการจะนำเสื้อผ้าของเขากลับคืนมาให้ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง หัวขโมยคนนั้นเดินผ่านมา และกำลังสวมใส่เสื้อผ้าของเขาอยู่ เมื่อเขาเห็น ก็จำได้ทันทีว่า เป็นเสื้อผ้าของเขาที่หายไป แต่ก็ไม่ได้โวยวายอะไร กลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ จากนั้น ก็แกล้งมานั่งร้องไห้เสียงดังลั่น อยู่ริมน้ำ เมื่อหัวขโมยคนนั้น ได้ยินเข้าจึงถามเขาว่า นี่เจ้าเป็นอะไรน่ะ ถึงมานั่งร้องไห้อยู่ที่นี่ ฉันทำสร้อยทองคำหล่นลงไปในน้ำน่ะพี่ แต่ฉันว่ายน้ำไม่เป็น พี่ลงไปงมให้หน่อยได้ไหม ไม่อย่างนั้นฉันคงต้องแย่แน่เลย ชายหนุ่มตอบ เมื่อหัวขโมยได้ยินคำว่าสร้อยทอง ก็เห็นโอกาส ที่จะงมเอาเป็นของตนเอง จึงรีบตอบตกลง พอเขาถอดเสื้อผ้าวางไว้ริมคลอง แล้วลงไปงมสร้อยในน้ำ ชายหนุ่มก็รีบหยิบเสื้อผ้าของตนเองกลับ แล้ววิ่งหนีไปทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำอะไรไว้กับใครก็ต้องได้รับอย่างนั้น